สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะเสม็ดหาด Sai Kaew นั่นเอง วันนี้นะคะก็จะมา พาทุกคนไปดูห้องที่เราอยู่กันเผื่อเป็นแนวทางให้ใครที่อยากจะมาพักผ่อนแล้วก็ พาใครมาเที่ยวนะคะ ก็ห้องเราชื่อห้อง Poolside Villa นั่นเองก็คือจะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางอะ ไปดูในห้องนึงดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่
โอเค เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
มาเลย
โอ้ยแอร์ฉ่ำมากเลยจะบอก โอเค
ดูที่ไหนกันดีห้องนอน
อ่ะ ก็บอกเขาเลยว่า ตอนแรกที่เข้ามา
ก็กระโดดใส่เตียงก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ดูสิ ดูนาง
สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
นางเป็นคนทำ นี่คือโยนขี้ให้เพื่อนเอง
ค่ะ
แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ
มีเครื่องดื่มบริการให้
ใช่ จะไม่บอกว่ามันเป็นอะไร แล้วก็จะมีตู้เย็น
เอ
อึ๊บ
เห็นปะ
ตู้เย็น ตู้เย็นเล็กๆ
แต่แดง
อ่ะ เปิดข้างในดูสิ
ก็จะมีน้ำ
ไม่ได้ฟรีนะคะท่านผู้ชม อยากกินอยากจะดื่มตัวไหนก็ต้อง
ไปดูห้องนี้กัน
จ่ายทั้งหมด แล้วก็
ดูห้องใน
เอาตรงนี้ให้หมดก่อนปะ
เอาตรงนี้ก็ได้ก็ได้
อ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นทีวี
ใช่
ก็มี ชุด home ชุด mini home theater แล้วก็จะมีตรงนั่งเล่นนะคะ
แบบนอนได้2 คนเลยค่ะ
เราจะยังไม่เฉลยไฮไลท์ เราจะไปดูห้องน้ำกันก่อน ไปเลย
เออใช่ มันมีจุดที่เด็ดกว่านี้ด้วย
ไป ใช่ นี่
อันนี้คือห้องน้ำค่ะสามารถนอนได้เลย
เข้ามาเป็นห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น
โต๊ะเครื่องแป้งไว้สำหรับแต่งตัว
ใช่ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ
ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำ
มีรองเท้าสำหรับใส่ในห้อง มีรองเท้าที่จะไปเดิน บีชก็ได้ และตรงนี้คือใครจะมาปลดทุกข์ คือมัน
ค่ะ
โล่งแจ้งมาก คือมันไม่มี
ไม่มีประตู
ประตูเลยนะ เข้ามาก็คือเป็นไอ้นี่เลยนะ แล้วก็
มันโล่งมากอะ
จะมีนี่อ่ะ ใครจะแช่น้ำก็นอน แช่ให้เปื่อยเลย แล้วก็อ่ะน้องเน็ตอะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำค่ะ
ซึ่งตรงนี้ใช่ปะ อุ้ยเมื่อกี้เซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ จะมี
รูดขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นแบบสวนเล็กๆนะคะ ถือไว้ก่อน
แป๊บหนึ่ง จะ
คือกูทำของเขาพังหรือเปล่า
ไม่รู้ หมุนได้ไหม
ไม่ได้อะ
เออช่างมัน ช่างมัน เห็นห้องน้ำเห็นแล้วเนาะห้องน้ำ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ
เฮ้ยมันพยายามแล้วนะ
มันก็เป็นแบบสีใสๆอะเนาะแล้วแบบเออมันก็ เขินอะเวลาแบบ มากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันรูดยากนิดนึง
ได้ยังอุ๊ย ไปดู จุดเด็ดกันดีกว่าปะ ไปดูสถานที่เด็ดกันดีกว่าปะ ไปเลยไปกับเธอ
ไอ้เหี้ยอุ๊ยแม่งก็คลิปนี้แบบมีเซ็นเซอร์เยอะมาก
เออ
เดี๋ยวค่อยไปตัดก็ได้
เออ
โอเคสำหรับตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ห้องนอนใช่ไหม
อันนี้ที่นั่งเล่นอ่ะให้ดูที่นั่งเล่นก่อน
มึงจะดูทำไมที่นั่งเล่น
ก็ยังไม่อยากให้เห็นจุดอะ
คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะซึ่งเราอย่าไปซีเรียส เราไม่ซีเรียสกันอ่ะทีนี้
อืม
นี่คือ ที่เรียกว่า poolside villa คือ
แสด
นี่จะเป็น
งอุ้ยเปิดไม่ได้
ประตูกระจกใช่ไหม
มันหนักมากใช่
เธอล็อกหรือเปล่า
เออว่ะเรา
นี่
แต่แดง
ดูคุณผู้ชม
เย้
เราเดินออกมาจากข้างใน
นะคะ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูที่เชื่อมกับห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำได้ด้วยนะคะ
ใช่
และตรงนี้ทาดาทาดำทำทำ
ร้อนมาก
ทำ
ยังไม่อยากออกไปไหน
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำเห็นไหม
ข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่นี่
ให้ดูข้างหลัง ม
ชุดีแดงแรง
ข้างหน้าข้างหน้าเราอะ
แล้วก็เดินไปตรงนี้นะคะเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นบีชแล้ว คือ
แต่ก็เขา
เดินไป ตรงนี้เมื่อลงไปนะคะก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกับฝรั่งก่อนไหม
ฮะ นี่ อ่ะ
อ่ะถ่ายเอาวิดีโอเอายูเลยสิ
เอ๊ะ ฮัลโหล
บ๊ายบาย วิดีโอ
เนี่ย
Hello.
นี่ใครอยากมานะมาเจอสาวๆ
ค่ะ thank you.
thank you
No problem.
เห็นเปล่าคือแบบว่า
สวยไหมล่ะ
เดี๋ยวตอน
สวยไหมล่ะ
สวยไม่เท่าไหร่อ่ะอยากเห็นไอ้หล่ออะ คือเราก็เดินมาตรงนี้ใช่ปะ
อึมมากแกอยากได้
ก็จะเป็นชายหาดแล้วอ่ะดูสิ
เห็นเขาไหม
ไหนอ่ะมันมืดอ่ะตัว มันย้อนแสงอ่ะเดี๋ยว เดินไป แสดง วิวสวยมาก วิดีโอนี้ กี่นาทีแล้วอะ
ไม่รู้ก็แบบอยากให้ดู
เราไม่ซีเรียส
เอา
ซึ่งเราไม่ได้
อันนี้เห็นผู้ชาย
ข้างล่างแบบ
อันนี้เห็นผู้ชายค่ะ
เด็ด นี่นะคะดูวิวไปก่อน
ให้ดูวิวหรือดูอะไร
ส่วนฝรั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาเลือกสรรตามที่ชอบ
ลงไปข้างล่างไหม
เอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้
เหรอ
เรามารีวิวห้องเราไม่ได้มารีวิวทะเล
เราไม่ได้มารีวิวฝรั่ง ไปยัง
ไปแล้ว
บ๊ายบาย มึงไปดูกัน มีหล่อ
อ้าวมันยังไม่ไปนี่หว่า
มีหล่อไหม
อ๋อมันต้องกดที่เดิมโว้ย